ครับสวัสดีครับผมนายสนั่นสายเครือวงศ์ครับผู้ใหญ่บ้านบ้านดงอินตาหมู่ที่หกตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับวันนี้มีความภาคภูมิใจมากครับที่ได้รับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งปีนี้ หมู่บ้านครับประสบผลสำเร็จในการ ประกวดชุมชนปลอดขยะระดับประเทศ คือปีห้าสี่เรารับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองปีห้าเรารับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งแต่ชาวบ้านพยายามทำความดีถวายในหลวงครับ ก็ปีนี้ประสบผลสำเร็จที่ชาวบ้าน มีความภาคภูมิใจครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาที่ให้การ อยู่การให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเหล่าผอ.กองกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลบ้านเหล่าพร้อมกับปลัดเทศบาลตำบลบ้านเหล่าครับวันนี้ต้องขอในโอกาสหนึ่งอย่างหนึ่งก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องชาวบ้านดงอินตาที่ให้ความร่วมมือในการทำให้เป็นชุมชนปลอดขยะระดับประเทศครับขอบคุณครับ